โปรแกรมแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีก สองพันยี่สิบห้า วันที่ แปด มิถุนายน เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที เบลเยียมพบโปแลนด์ เวลา สิบสี่นาฬิกา ฝรั่งเศสพบทีมชาติไทย เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที จีนพบตุรกี เวลา ยี่สิบนาฬิกา บราซิลพบอิตาลี เวลา ยี่สิบสองนาฬิกา โดมินิกันพบญี่ปุ่น เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที เช็กพบเยอรมนี เวลาตีหนึ่งครึ่ง บัลแกเรียพบเนเธอร์แลนด์ เวลาตีสาม เกาหลีใต้พบสหรัฐอเมริกา เวลาตีห้า แคนาดาพบเซอร์เบีย ช่องถ่ายทอดสด วี บี ที วี